ก็เห็นว่าเราอธิษฐานนะครับพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของเรานะครับ ในเช้าวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะหนุนใจนะครับก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าก็หนุนใจผมในช่วงการที่ผมอ่านพระคัมภีร์ส่วนตัวนะครับก็อยากจะมาพูดให้พี่น้องฟังนะครับ ก็เชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่จะหนุนใจทุกคนด้วยนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับเมื่อเรามองย้อนไปเราก็คงจะรู้สึกว่า มีหลายเรื่องที่เรา มองว่าเราทำได้ไม่ค่อยดีนะครับเรามองตัวเองปีที่ผ่านมาเราอาจจะรู้สึกว่ามีหลายเรื่องที่เราทำได้ไม่ค่อยดีแล้วก็หลายๆอย่างในปีที่แล้วก็เป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับเรานะครับ ก็อาจจะทำให้เรารู้สึก แย่แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยมีกำลังใจแต่ว่าเมื่อผมได้อ่านพระคัมภีร์ส่วนตัวนะครับสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าได้หนุนใจผมแล้วเราก็เชื่อว่าจะหนุนใจพี่น้องด้วยนะครับเชื่อว่าความจริงนี้จะทำให้เราได้พักพิงกับพระเจ้าในช่วงสิ้นปีนะครับก็คือว่า ผมเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ทุกสิ่งทุกอย่างหลายอย่างจะดีขึ้นกับพวกเรานะครับผมเชื่อว่าในปีที่ถึงเนี่ย หลายอย่างจะดีขึ้นปีที่ผ่านมาอาจจะมีหลายสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ไม่ดีหลายสิ่งหลายอย่างเป็นความยากลำบากหลายสิ่งหลายอย่างเป็นสิ่งที่แย่ๆเกิดขึ้นในชีวิต ผมเชื่อว่าปีหน้าจะดีขึ้นนะครับ เด็กเราต้องเชิญเด็กไหม For เด็กนะครับ For children you guys can go children teacher Sunday school the teacher is in the room already so only my son is in the room now. I don't want him to be too lonely. <laughs> ก็เชื่อว่าปีที่จะถึงนะครับหลายอย่างจะดีขึ้นกับพวกเราเพราะว่าอย่างนี้นะครับมีความจริงของพระเจ้าประการหนึ่งคือว่าผมเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยหลายอย่างจะดีขึ้นนะครับเพราะพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติต่อเราเพราะพระเจ้า ปฏิบัติต่อเราไม่ใช่ตามขนาดความดีของเราแต่ตามขนาดความดีของพระองค์นะครับหลายสิ่งหลายอย่างปีที่แล้วเราจะรู้สึกว่าเราทำได้ไม่ค่อยดีมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยากที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเราแต่ผมเชื่อว่าปีหน้าจะดีขึ้นเหตุก็เพราะนะครับเพราะพระเจ้าเนี่ยปฏิบัติต่อเราไม่ใช่ตามขนาดความดีของเราแต่ตามขนาดความดีของพระองค์นะครับ ผมก็อ่านพระคัมภีร์จากกิจการนะครับเดี๋ยวลองมาอ่านด้วยกันนะครับ ในกิจการบทที่3นะครับข้อ1ถึงข้อ10วันหนึ่งในขณะที่เปโตรและยอห์นกำลังขึ้นไปยังพระวิหาร เป็นเวลาบ่าย 3 โมงซึ่งเป็นเวลาอธิษฐานมีคนหามชายง่อยแต่กำเนิดมาวางไว้ที่ประตูพระวิหารที่มีชื่อว่าประตูงาม ทุกๆวันเขาจะมาขอรับทานจากผู้คนที่ผ่านเข้าออกพระวิหารเมื่อเขาเห็นว่าเปโตรและยอห์นกำลังจะเข้าไปจึงได้ร้องขอเงินเปโตรและยอห์นจึงหันไปจ้องมองชายง่อย เปโตรพูดขึ้นว่าดูพวกเราสิชายง่อยก็หันมาฟังอย่างเอาใจใส่และคาดหวังว่าจะได้รับอะไรบางอย่างจากท่านทั้งสอง เปโตรพูดต่อไปว่าข้าพเจ้าไม่มีเงินไม่มีทองแต่ก็จะให้สิ่งที่ข้าพเจ้ามีในพระนามของพระเยซูคริสต์แห่งเมืองนาซาเรตจงเดินเถิดเปโตรเอื้อมจับมือขวาของชายง่อยให้ลุกขึ้นและทันใดนั้นทั้งเท้าและข้อเท้าของเขาก็มีแรงขึ้น เขากระโดดยืดขาขึ้นและเริ่มเดินเข้าไปในพระวิหารด้วยกันกับเปโตรและยอห์น เดินไปพลางกระโดดไปพลางและสรรเสริญพระเจ้าเมื่อผู้คนทั้งปวงเห็นเขาเดินและสรรเสริญพระเจ้าก็จำได้ว่าเป็นคนง่อยซึ่งเคยนั่งขอทานที่ประตูพระวิหารที่ชื่อประตูงามพวกคนเหล่านั้นก็แปลกใจและอัศจรรย์ใจยิ่งนักกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา ก็คนง่อยนะครับก็ได้รับการรักษาโดยพระเจ้า เปโตรกับยอห์นก็เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยก็รักษาคนง่อยเนี่ยผ่านเปโตรและยอห์น เราอาจจะถามคำถามว่าทำไมพระเจ้าถึงใช้เปโตรและยอห์นเปโตรและยอห์นน่าจะอธิษฐานเยอะมั้งเขาอาจจะนมัสการพระเจ้ามากๆเขาอาจจะแสวงหาพระเจ้ามากๆเปโตรและยอห์นน่าจะเป็นคนที่จริงจังกับพระเจ้าเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าในระดับที่เราไม่มีวันจะไปถึงพระเจ้าจึงใช้เปโตรและยอห์นเราอาจจะคิดว่าเปโตรและยอห์นเนี่ยเป็นระดับนั้น ดีกว่าเรามากในการเดินกับพระเจ้าพระเจ้าจึงใช้พวกเขา แต่ว่านะครับถ้าเรามาอ่านต่อนะครับถ้าเรามาอ่านต่อโอ้ผมลืมเปิดไฟนะครับ โอเคพอเรามาอ่านต่อนะครับข้อ11ขณะที่ชายขอทานยังเกาะแขนเปโตรและยอห์นอยู่ผู้คนทั้งหลายแปลกใจยิ่งนักจึงพากันวิ่งมาหาพวกเขาที่เฉลียงซึ่งเรียกว่าเฉลียงโซโลมอนเมื่อเปโตรเห็นดังนั้นจึงพูดว่าชาวอิสราเอลเอ๋ยทำไมท่านจึงต้องแปลกใจด้วยทำไมจึงจ้องพวกเราเหมือนกับว่าเราทำให้ชายผู้นี้เดินได้เพราะเรามีฤทธานุภาพ หรือเคร่งครัดในศาสนาผมอยากจะเน้นประโยคสุดท้ายนะครับเราทำให้ ทำไมจึงจ้องพวกเราเหมือนกับว่าเราทำให้ชายผู้นี้เดินได้เพราะเรามีฤทธานุภาพหรือเคร่งครัดในศาสนา คือคนยิวเนี่ย คงจะคิดว่าการที่พระเจ้าใช้เปโตรและยอห์นเนี่ยเพราะว่าเขาเอาจริงเอาจังกับพระเจ้ามากเขาอธิษฐานเยอะเขาถวายเยอะเขานมัสการพระเจ้าเยอะเขาอธิษฐานอดอาหารเยอะแต่ว่าเปโตรบอกว่าที่พระเจ้าใช้เรารักษาคนง่อยเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเรา เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าไม่ใช่เพราะว่าเราเคร่งครัดในศาสนาไม่ใช่เพราะเราอธิษฐานมากกว่าพวกท่านไม่ใช่เพราะเราถวายมากกว่าพวกท่านไม่ใช่เพราะพวกเรานมัสการมากกว่าพวกท่าน จริงๆแล้วเนี่ยพอผมอ่านตรงนี้เนี่ย ผมก็ได้เข้าใจว่าสาเหตุที่พระเจ้าใช้เปโตรและยอห์นเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเปโตรและยอห์นเนี่ย อธิษฐานมากกว่าคนอื่นไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเนี่ย นมัสการมากกว่าคนอื่นหรือ ใช้เวลากับพระเจ้ามากกว่าคนอื่น แต่เพราะว่าพระเจ้าใช้เขาเนี่ย เพราะพระเจ้าอยากใช้ไม่ใช่เป็นเพราะความดีของเปโตรและยอห์นแต่เพราะเป็นความดีของพระเจ้านะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดถามเปโตรว่าเปโตรมองว่าเขาดีแค่ไหนเนี่ยเปโตรก็รู้ตัวดีนะครับว่าเปโตรไม่ได้เป็นคนที่ดีอะไรมากมาย อ่านกันนะครับลูกาบทที่22ข้อ54ถึง62เขาทั้งหลายจับกุมพระองค์เพื่อนำไปยังบ้านของหัวหน้ามหาปุโรหิตเปโตรก็ได้ติดตามไปอยู่ห่างๆแต่เมื่อเขาทั้งหลายได้ก่อไฟที่กลางลานบ้านและนั่งลงด้วยกันแล้วเปโตรก็นั่งกับพวกเขาสาวใช้คนหนึ่งเห็นเปโตรนั่งอยู่ที่นั่นเธอก็อาศัยแสงไฟมองดูเขาอย่างใกล้ชิดและพูดว่าชายคนนี้อยู่ด้วยกันกับพระเยซู แต่เขาปฏิเสธก็คือเปโตรนะครับแต่เขาปฏิเสธว่าหญิงเอ๋ยเราไม่รู้จักท่านคือเราไม่รู้จักพระเยซู ไม่นานหลังจากนั้นอีกคนก็เห็นเขาจึงพูดว่าท่านเป็นคนหนึ่งในพวกเขาด้วยเปโตรตอบว่าท่านเอ๋ยไม่ใช่เราก็ครั้งที่สองที่เปโตรบอกว่าไม่รู้จักพระเยซู ประมาณ1 ชั่วโมงต่อมาอีกคนยืนยันว่าแน่แล้วชายคนนี้อยู่ด้วยกันกับเยซูด้วยว่าเขาเป็นชาวกาลิลีเปโตรตอบว่าท่านเอ๋ยเราไม่รู้ว่าท่านพูดเรื่องอะไรเปโตรก็ปฏิเสธพระเยซูเป็นครั้งที่สาม ขณะที่เขากำลังพูดอยู่ไก่ก็ขันพระเยซูเจ้าหันและมองตรงไปยังเปโตรเปโตรก็นึกถึงคำซึ่งพระเยซูเจ้าได้กล่าวไว้กับเขาว่าก่อนที่ไก่จะขันในวันนี้เจ้าจะปฏิเสธ3 ครั้งว่าเจ้าไม่รู้จักเราเปโตรจึงออกไปข้างนอกแล้วร้องไห้ด้วยความปวดร้าวใจยิ่งนัก คือเปโตรก่อนหน้านี้เปโตรก็บอกว่าจะไม่ปฏิเสธพระเยซูแต่เปโตรก็ปฏิเสธพระเยซูไปกี่ครั้งเอ่ย3 ครั้งดังนั้นถ้าเกิดถามเปโตรว่าเปโตรเห็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีไหม เปโตรดีเพียงพอที่พระเจ้าจะใช้ไหมเปโตรตอบว่าไงเอ่ยเปโตรบอกว่าเปโตรก็เห็นดีเห็นชัดเจนว่าข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้ดีเพียงพอที่พระเจ้าจะใช้ ทีนี้เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อเปโตรไปรักษาคนง่อยคนยิวก็มามองกันด้วยความตกตะลึงเปโตรก็พูดว่าทำไมพวกท่านเนี่ยจึงตกตะลึงราวกับว่าข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนที่ดีพอที่พระเจ้าจะใช้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ข้าพเจ้าไม่ใช่เป็นคนที่ดีพอที่พระเจ้าจะใช้แต่จริงๆแล้วเพราะพระเจ้าต่างหากที่ดีและปฏิบัติกับข้าพเจ้าดีกว่าที่ข้าพเจ้าเป็นพวกท่านจึงหาย พระเยซูจึงใช้ข้าพเจ้าเนี่ยมารักษาพวกท่าน ดังนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้นะครับก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติกับเราตามขนาดความดีของเราพระเจ้าเนี่ยปฏิบัติกับเราตามขนาดความดีของพระองค์ เมื่อเรามองย้อนไปปีที่แล้วนะครับเราเห็นว่าเรา ก็มีหลายอย่างที่เราคงจะคิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ดีพออย่างที่เราอยากจะดีในหลายๆเรื่อง เราก็เห็นว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นสิ่งที่ยากลำบากเกิดขึ้น โดยธรรมชาติมนุษย์เนี่ยเราก็มักจะเชื่อมโยงสองสิ่งเข้าด้วยกันเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ดีพอในหลายๆเรื่องอย่างที่เรา อยากจะดี เราก็ไม่ได้ดีพอในเรื่องการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเรื่องการอธิษฐานเอ่ยการเฝ้าเดี่ยวเอ่ยการใช้เวลากับพระเจ้าเอ่ยเราอาจจะไม่ดีพอในหลายๆเรื่องในการดำเนินชีวิตบนโลก การงานเอ่ยเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบตัวเอ่ยหลายๆเรื่องเอ่ยแล้วเราก็เชื่อมโยงสองสิ่งเข้าด้วยกันเพราะเราไม่ดีพอหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นสิ่งที่ยากลำบากจึงเกิดขึ้นกับเรา แต่ว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ใช้เปโตรตามขนาดความดีของเปโตรพระเจ้าใช้เปโตรตามขนาดความดีของพระเยซู ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่อยากจะบอกพี่น้องในเช้าวันนี้คือว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติกับเราตามขนาดความดีของเราแต่พระเจ้าเนี่ยปฏิบัติกับเราตามขนาดความดีของพระเยซู เมื่อผมอ่าน พระคัมภีร์ตรงนี้นะครับผมก็จึงเชื่อว่าหลายสิ่งหลายอย่างของผมในชีวิตผมเนี่ยจะดีขึ้นแน่ในปีหน้าหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตพี่น้องก็จะดีขึ้นด้วยในปีหน้าเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติกับผมหรือกับพี่น้องเนี่ยตามขนาดความดีของเราแต่พระเจ้าปฏิบัติกับเราเนี่ยตามขนาดความดีของพระเยซู ผมมองชีวิตของผมไปนะครับผมก็เห็นว่ามีหลายอย่างที่ผมเองก็ทำได้ไม่ดี ในเรื่องการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าหลายอย่างผมก็ทำได้ไม่ดีเท่าที่ผมอยากจะดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอ่านพระคัมภีร์การอธิษฐานเรื่องการดำเนินชีวิตด้านต่างๆในโลกนี้ผมก็ทำได้ไม่ดีตามขนาดที่ผมอยากจะดีไม่ว่าจะเป็นการเป็นพ่อความสัมพันธ์กับคนอื่นหลายอย่างในหลายๆเรื่องผมก็ไม่ได้ทำดีเพียงพอเท่าที่ผมอยากจะทำดีแต่ผมก็มีความเชื่อมั่นว่าปีหน้าเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตผมจะดีขึ้นเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ปฏิบัติกับผมตามขนาดความดีของผมแต่พระเจ้าเนี่ยจะปฏิบัติกับผมตามขนาดความดีของพระเยซูนะครับ ก็เหมือนกับเปโตรผมก็มองว่าพระเจ้าจะไม่ได้ใช้ผมตามขนาดความดีของผมแต่พระเจ้าก็จะใช้ผมตามขนาดความดีของพระเยซู ผมก็เชื่อว่านะครับความจริงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้พักพิงได้ในช่วงวันหยุดที่จะมาถึงนะครับเพราะว่า เรารู้ว่าปีหน้าจะดีขึ้นไม่ใช่เพราะว่าปีนี้เราทำดีพอตามที่เราคาดหวังแต่เพราะว่าพระเจ้าจะอวยพรเราปฏิบัติกับเราตามความดีของพระเยซู จริงๆแล้วนะครับเราทุกคนก็เป็นคนบาปนะครับเราไม่มีวันที่จะดีพออย่างที่เราอยากจะดี ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีเพื่อนของผมคนหนึ่งเขาก็มาช่วยผมดีไซน์ห้องที่จะสร้างข้างบนนะครับเป็นงานต่อเติม เขาบอกผมว่างานก่อสร้างเนี่ยนะต่อให้คิดรอบคอบแค่ไหนเนี่ยมันจะมีจุดบกพร่องอยู่ดีต่อให้คิดรอบคอบแค่ไหนมันก็จะมีจุดบกพร่องอยู่ดีทำไมเอ่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนบาปเราไม่มีวันที่จะทำดีพออย่างที่เราปรารถนาได้ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าหรือทุกๆด้านของชีวิตเราเนี่ยเราไม่มีวันที่จะดีพออย่างที่เราอยากจะดีพออย่างที่เราอยากจะดีได้ดังนั้นเนี่ย ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าไม่ได้อวยพรเราให้สิ่งดีๆกับเรา เพราะว่าเราดีพออย่างที่เราอยากจะดีพอแต่พระเจ้าเนี่ยอวยพรเราเพราะพระเจ้าดีนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า เราคงจะต้องยอมรับเนาะในฐานะมนุษย์ก็คือว่าเราพยายามจะทำดีแล้วแต่มันก็ได้แค่นี้แหละ เพราะว่าเราก็จำกัดด้วยธรรมชาติความบาปของเราเราคิดว่าเปโตรเขาตั้งใจจริงๆไหมที่จะไม่ปฏิเสธพระเยซู ตั้งใจจริงๆแต่เปโตรก็ได้แค่นี้แหละนะครับเปโตรก็ตั้งใจจริงๆว่าจะไม่ปฏิเสธพระเยซู ในช่วงที่ ความกลัวยังไม่เข้ามาเนี่ยในช่วงที่ยังอยู่กับพระเยซู ในช่วงที่ยังไม่เจอทหารในช่วงที่ยังไม่มีพยานมาชี้ตัวก็มีความตั้งใจแน่วแน่จะไม่ปฏิเสธพระเยซูแต่พอในเวลานั้นพระเยซูกำลังถูกทุบตีอยู่ก็เห็นพระเยซูกำลังถูกสอบสวนก็เห็นความกลัวก็บังเกิดในจิตใจทหารก็มาเรียงกันทุกอยู่ต่อหน้าความกลัวก็บังเกิดขึ้นในจิตใจแล้วพอคนมาถามว่ารู้จักพระเยซูใช่ไหมในขณะนั้นเนี่ยความกลัวก็เข้ามาก็บอกว่าไม่รู้จักพระเยซูจริงๆตอนก่อนหน้านั้นเปโตรก็ตั้งใจนะครับแต่พอเอาเข้าจริงๆก็ได้แค่นี้แหละผมคิดว่า เราคงต้องยอมรับนะครับเราตั้งใจว่าจะทำให้ดีมากๆจะทำหลายอย่างให้ดีแต่โดยความเป็นมนุษย์มันก็ได้แค่นี้แหละ แต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้ปฏิบัติกับเราไม่ได้อวยพรเราเพราะเราทำดีได้แค่นี้แต่พระเจ้าอวยพรเราปฏิบัติกับเราเพราะความดีของพระเยซูนะครับ ดังนั้นผมก็อยากจะ เตือนสติพี่น้องนะเตือนสติผมด้วยมนุษย์เราเนี่ยเราตั้งใจว่าจะทำดีให้ได้ขนาดนี้แต่เรามักจะทำไม่ได้หรอกเราได้แค่นี้แหละแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าปฏิบัติกับเราเพราะพระเจ้าดีนะครับพระเจ้าทำสิ่งดีๆให้กับเราตามความดีของพระองค์ ขณะเดียวกันนะครับพอพูดเรื่องนี้ไปผมก็กลัวหน่อยเพราะกลัวว่าใครบางคนจะคิดว่างั้นเราเป็นคริสเตียนเราไม่ต้องพยายามทำให้ดีก็ได้นะครับก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเป็นท่าทีที่ผิด พระเจ้าอยากจะเห็นเราพยายามทำให้ดีที่สุด เมื่อเราพยายามทำให้ดีที่สุดเนี่ยเป็นท่าทีที่ผมเห็นว่าถูกต้องแล้วเป็นท่าทีของคริสเตียนที่เติบโต แต่ว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ยแม้ว่าเราจะพยายามมากๆที่ทำให้ดีในทุกเรื่องในเรื่องการดำเนินชีวิตประจำวันในเรื่องการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าแต่เราก็จะดีได้ไม่ถึงที่เรา คาดหวังอยู่ดีแต่พระเจ้าก็โอเคนะพระเจ้าก็โอเคคือขอให้มีความตั้งใจและความพยายามเต็มที่เนี่ยถึงแม้ว่าจะดีไม่ถึงจุดที่เราอยากจะดีพระเจ้าก็โอเคพระเจ้าก็จะอวยพรเราตามขนาดความดีของพระองค์อยู่ดีนะครับ ผมมองว่า เมื่อพระเจ้ามองมาที่เปโตรเนี่ยการที่เปโตรตั้งใจว่ามีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะไม่ปฏิเสธพระเยซูเนี่ยพระเจ้าโอเคละ แต่พอเปโตรปฏิเสธพระเยซูพระเจ้าก็เข้าใจว่าเปโตรทำได้แค่นี้แหละ แต่พระเจ้าก็ใช้เปโตรรักษาคนง่อยอยู่ดีไม่ใช่เพราะว่าเปโตรทำได้ดีถึงจุดที่เปโตรอยากจะทำแต่เพราะว่า เป็นความดีงามของพระเจ้าที่อยากจะใช้เปโตรนะครับ ดังนั้นก็ให้เรามีท่าทีนะครับในปีหน้าที่อยากจะ ทำให้ดีที่สุดในทุกๆด้าน ขณะเดียวกันก็ให้เราเข้าใจธรรมชาติบาปของเราด้วยว่าเราคงไปไม่ถึง จุดที่เราอยากจะไปเพราะว่าธรรมชาติบาปของเรา แต่เมื่อเราพยายามเต็มที่เนี่ยพระเจ้าเห็นพระเจ้าโอเคแล้วแล้วพระเจ้าก็จะอวยพรเราในปีหน้าพระเจ้าจะให้สิ่งดีๆกับเราในปีหน้า เพราะพระเจ้า ปฏิบัติดีกับเราตามขนาดความดีของพระองค์นะครับไม่ใช่เพราะว่าเราไปถึงจุดที่เราอยากจะดี ดังนั้นนะครับผมก็เลยอยากจะมาบอกพี่น้องในเรื่องนี้ในวันนี้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้พักพิงกับพระเจ้าได้ถ้าเรามองไปที่ปีที่แล้วเราเห็นว่ามีหลายอย่างที่เราพยายามแล้วเราเต็มที่แล้วแต่มันก็ได้แค่นี้แหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดำเนินชีวิตประจำวันในเรื่องต่างๆผมก็อยากจะบอกพี่น้องว่าพระเจ้าโอเคนะถ้าเรารู้สึกว่าเราทำดีแล้วแต่มันก็ได้แค่นี้แหละพระเจ้าก็โอเคเนาะ แล้วผมก็เชื่อว่าพระเจ้าก็อยากจะบอกพี่น้องด้วยว่าในปีที่ถึงเนี่ยมันจะดีขึ้นเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยจะอวยพรเราจะปฏิบัติกับเรา ไม่ใช่ตามความดีที่เราทำได้แต่เพราะว่า พระเจ้าเป็นพระเจ้า ที่ดีนะครับ ความจริงนี้ก็หนุนใจผมมากๆนะครับผมมองไปปีที่แล้วก็เห็นว่าหลายๆเรื่องที่ผมก็พยายามจะทำให้ดีแต่ก็ไปได้ไม่ถึงมาตรฐานผมอยากจะเป็นพ่อที่ดีขนาดนี้ก็เป็นพ่อที่ดีได้แค่นี้แหละ อยากจะ ทำให้ดีในเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นอยากจะแก้ปัญหาให้ถูกต้องได้แค่นี้มันก็ได้แค่นี้ อยากจะอธิษฐานแค่นี้มันก็ได้แค่นี้อยากจะอ่านพระคำแค่นี้ก็ได้แค่นี้พอมองย้อนไปตัวเอง ขิงก็ทำได้แค่นี้แหละ แต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็อวยพรผมปฏิบัติกับผมไม่ใช่ตามขนาดความดีของผมแต่ตามขนาดความดีของพระเยซูนะครับแล้วก็ความจริงนี้ก็ หนุนใจผมมาก พอผมเฝ้าเดี่ยวเนี่ยพระวิญญาณก็ทำให้ผมได้เห็นว่าผมเนี่ยทำได้แค่ไหน แต่ผมเต็มที่แล้วพระเจ้าก็โอเคและพระวิญญาณก็ให้ความเชื่อกับผมว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างในปีหน้าเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับ ผมก็อยากจะบอกพี่น้องในเรื่องนี้เช่นกันนะครับ ก็อยากจะให้พวกเราได้พักพิงกับพระเจ้า ถ้าเรื่องไหนที่เราทำเต็มที่แล้วได้แค่นี้แหละก็ให้เราพักพิงกับพระเจ้าและเชื่อว่าปีหน้าจะดีขึ้นเพราะว่าพระเจ้าจะ ทำสิ่งดีๆให้กับเรานะครับไม่ใช่ตามขนาดความดีของเราไม่ใช่ตามขนาด ความดีที่เราทำได้แต่ตามขนาดความดีของพระเยซูนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ และขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ดีเลิศ และพระเจ้าก็โอเค ที่เห็นว่าเราได้ทำเต็มที่แล้ว และพระเจ้าก็โอเค ที่เมื่อเราทำเต็มที่แล้วเนี่ยเราทำได้ไม่ดีพออย่างที่เราคาดหวัง แล้วเราก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ยังจะทำสิ่งที่ดีกับเรา แม้ว่าเราจะพยายามแล้วแต่ก็ทำดีได้ ทำดีไม่ได้ เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าจะอวยพรเราปฏิบัติดีกับเรา นำเราตามขนาดความดีของพระเยซูไม่ใช่ ตามขนาดความดีของเรา ที่ไม่ดีพอที่ไม่เคยดีพอไม่ว่าเราจะพยายามแล้วก็ตาม และขอบคุณพระเจ้าสำหรับความจริงนี้ที่ช่วยเราได้พักพิงกับพระองค์ในช่วงปลายปีนี้เราอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า